โอ้ยจะน่าร้อน ตื่นเต้นตื่นเต้น ไปทำอะไรใหม่ๆ ไม่เป็นไรอ่ะ โอเค วันนี้เราจะไปไอคอนสยามเราจะไปอีเวนต์กัน ตอนนี้เรากำลังจะออกไปงานแต่ว่ายังเตรียมตัวไม่เสร็จเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้มีถ่ายคลิปรีวิวไป สิ่งที่เราพกไปการออกจากบ้าน ทุกครั้ง ต้องมีลิปลูกอมกระดาษซับมัน ชีวิตขาดลิปไม่ได้ คือถ้าเกิดขาดปุ๊บก็คือเสียชีวิตได้เลย สวย กาแฟที่สั่งมาส่งเราขอออกไป เดินไปดูก่อน กินกาแฟเสร็จทำนู่นทำนี่อีกแป๊บนึงก็น่าจะออกไปงานแล้วแหละ อันนี้เป็นกาแฟที่ยังไม่เคยสั่งมาดื่มเหมือนกัน เป็นแบบว่าเขาชงมาให้เรียบร้อย โฮบู น่ารักเนาะ แค่แบบชิมๆละกัน เพราะว่าเรามีเวลา นิดนึงเดี๋ยวเราจะต้องออกบ้านแล้ว ลองดื่มแฟไหม อันนี้กับครั้งที่แล้วชอบอันไหนมากกว่ากัน
อันนี้
มันดูเบากว่าเนาะ
เบากว่า
ครั้งที่แล้วมันแอบเข้มไปหน่อย ห้องรกมาก ลุควันนี้ก็คือก้มหน้าไม่ได้นะ อากาศร้อนมากจะบ้า เป็นลุคที่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่าง อ๋อ มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถุงเท้า กับรองเท้าสองอย่าง เอ้ย กระเป๋าด้วย น่ารักแล้ว ไปกันดีกว่า อะไรอะ
ไม่เครื่องเป็นหวัด
ตามจ้า กินกินกิน อร่อยไหม
He does amazing photography in Paris.
ขอบคุณค่ะ น่ารักอ่ะเฮ้ยตรงนี้แสงสวยนะเนี่ย อันนี้น่ะเหรอผิกที่ส่งไว้ที่บ้าน เมื่อกี้เหมือนไปทำอะไรมาก็ไม่รู้
ไปทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเรา
<laughs> กลับมาเป็นตัวเราแล้ว เย้ ตอนนี้เรากำลังกินข้าวมากินข้าวกันที่ร้านปลาแบบอ๋อ อันนี้คือที่ต้องสั่งเนาะ อันนี้ก็อยากกินอ่ะ แต่ซาบะก็อยากกิน ควรลองอะไรใหม่ๆป่ะ หรือว่าก็ซาบะนี่แหละ
ใช่ปะ
อ๋อโอเค เอาซาบะค่ะ โอ้ ปลาซาบะเราหรือเปล่า แซลมอน อันนี้ก็น่าลอง150เอง
เข้าใจเลยเราตอนหน้านี้มาชาเขียว
ชาเขียวชงเองเหรอ
เออ
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นปะ คือซาบะใหญ่มาก ตอนแรกคิดว่าแบบมันจะเล็กๆ แต่แบบเฮ้ย ราคาดีอ่ะ ปลาเลยนะ ปลาหิมะ
ปลาหิมะ
คือมันแพงกว่าปลาไหลอีกนะเนี่ย
ใช่ องศาหน้าขึ้นนิดนึงคือแบบ
เฮ้ย
โมนาลิซา
ปรับองศาหน้าเลยเหรอ หน้าเราก็ไม่ได้ดีเนาะ
หน้าเราดีเว้ย
หรอ
แต่มันแค่ดีกว่านี้ได้
เออ เห็นไหมล่ะ ชิมเล็กมาก
โอ้ย
ไม่รู้รสชาติเล็กเกินสิริหายใจก็ปิวนะเมื่อกี้
เออเออ
อร่อยอร่อยโอ้แซ่บว่ะ คือขอแจ่วได้ปะ นี่ อืม ลืมเลยรู้ไหม ลืมติดไมค์ซาบะย่างเกลือที่ชอบกินอยู่แล้ว แต่เพิ่งไปกินมาร้านหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้กินมานานเราแบบก็กลับมาติดกลับมาฮิตอีกรอบหนึ่ง อืม ซาบะกับเลมอนกับมะนาวคือความถูกต้อง feel ว่าผักต้ม แบบซีอิ๊วสักอย่างเปื่อยๆ อืม อันนี้อร่อยอ่ะกะหล่ำดองจีนๆนิดนึงแต่อร่อย แบบขออนุญาตปลาชิ้นใหญ่มาก
อืม
อืมอร่อยมาก อืมมันเป็นมิโซะที่แบบไม่ได้ใส่สาหร่ายอ่ะ
มิโซะบ้านๆแต่อร่อย
อืม
คือเวลาไปญี่ปุ่น หลายๆร้านอ่ะ
มันทำบ้านๆเนาะ
มันจะเป็นแบบนี้นะมันจะไม่มีสาหร่ายแบบที่เรากินที่ไทยนะมันจะเป็นแบบ
อืม อืม
มันจะใส่แครอทใส่อะไรอย่างนี้แล้วน้ำมันก็จะใสๆหน่อย
เออ อืม อืม อร่อยน้ำชาน้ำร้อนเฉยๆ
ร้อน
อ๋อ เขาให้เอามาใส่กับอันนี้
ใช่ไงใช่ใช่
รู้เหรอ
รู้ดิ
หน่อย คือเขาให้มาตอนแบบหน้าเคาน์เตอร์ตอนที่ จ่ายตังค์ซื้อเสร็จ ตอนแรกก็งงว่าเอามาให้แบบ feel แบบ ของแถมเหรอ แต่ไม่ใช่ มันมีน้ำร้อนที่เรากดเองป่ะนี้หรือเขาเอามาให้มา
ไม่เขาให้เสิร์ฟมาให้ของก่อน
เขาเสิร์ฟมาให้ แบบคือมันได้เซ็ตด้วยอะเนาะ ได้น้ำชาถูกนะ
มันแพงที่ปลา
ใช่ แล้วคือนี่ก็ไม่ได้แพงนะ อันนี้อะ130อย่างที่เรากินกันล่าสุดอะปลาซาบะ200นะ
อืม
ร้านนี้เลิศว่ะ แบบใหม่มาก คือ random เนาะ
อืม
กินก่อนดีกว่า อิ่มมาก เหมือนจะไม่อิ่ม แต่อิ่มมากเรายังไม่จบกันใช่ไหม ถ้าเราไม่มีกระจก ก็คือยังไม่ได้กลับบ้านสักที เป็นคำสาปที่จะต้องแบบแวะมูจิตลอดไป เด็กเร่ร่อนมาก วันนี้ก็คือจริงๆก็ไม่มีอะไรเลย ไปอีเวนต์แกรมแกรมที่อยู่ประมาณ 20 นาที แล้วก็ที่เหลือก็คือมีแต่การกิน การ eat การเดินเดินเดินช้อปปิ้งที่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย อ๋อ มีอันนี้ นี่คือสิ่งที่ได้อย่างเดียวจากวันนี้ ตอนนี้ก็รอรถหายติดแล้วเราก็จะออกจากที่นี้กัน เพราะว่าถ้าออกตอนนี้ก็คือเสียชีวิต เพราะรถติดมาก ไม่มีอะไรละ ง่วง